โดนฟ้องยาวด้วย
เนาะ
ต้องล้นแก๊สไปเทศนะ
อืม มันจะได้ไม่ดำด้วยนะ
ไม่ดำด้วย ตัดหญ้าอะไร แต่คนอื่นเขาไม่มีใครเข้ามาทำหรอกเพราะว่ามันไม่มีทางเข้านะ
อ๋อ ว่าไงเป็นที่ตาบอดเหรอ
ที่ตาบอดเขาบอกขายตั้งหลายปีแล้วไม่มีคนเอาเขามาดูกันหลายคนแต่เขาไม่เอาน่ะมันไม่มีทางเข้า
ไร่เท่าไหร่
ไร่ละ300,000
โอ้
350,000ไว้ เนื้อมันผัดเผ็ด
เนื้อผัดเผ็ด
นี่มันก็มีเนื้อติดอยู่เนาะเนี่ยเห็นไหม
นี่
เนี่ย สับต้มมันสับชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้
อืมเป็นไร เขียงมันเด้งเลยแหละที่สำคัญ
เขียงมันเด้ง มานอนนี่ต้องนอนมันลุกง่ายเดินง่ายนั่น กินของหวาน
อ๋อ
แต่ได้ไม่ขนใจมาเลยดิ
ให้ผมเอาไปซื้อ
ยังใช่นี่ที่ปีอ้าวก็มันยืมเงินผมไปขี่รถไปทางเนี้ยไม่ว่าจะไปซื้อบ้านของเพชรว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกินไอ้ของหวานนั่นว่ะ อ้าวไม่ได้ชวนมันได้เนี่ย เป็นพี่ๆแท้ๆโอ้โหน้องคนสุดท้องไปหา ไม่ใช่สลิวนะมันไอ้นั่นมันเวลาตักเครื่องมันตักยาก ใส่น้ำมันขนาดนี้เลยโอ้โห เดี๋ยวน้ำใส่มันข้างนอก เมาก็ร้อนกุเมาก็ร้อนโอ้มีแต่คนร้อนกับผมนี่ ผมว่าอยู่ด้วยกันไม่เลยเพื่อน แต่น้ำเกรงใจ คนมันก็เคยกิน เสียใจจนน่าอยู่ปีนึงวะ ปล่อยตัวจนหนวดเข้าผมเข้าไม่เคยตัดเลย ใครเห็นก็ว่าโจรหรือเนาะ มันคิดมากนะ ถึงจะหน่อยนี่
ไหว อืม
สุดยอดเลยครับอย่างนี้ เอาละ ไปปรุงเอาข้างนอกเอา
ใช่
เปื่อยยังเนี่ยเปื่อยแล้วเนาะ
เปื่อยแล้วตั้งนานแล้วดูอ่ะ
ดู เลือด
ใส่ผักหอมนะเจียว ผักหอมอ่ะผักหอมบีบมะนาวพริกป่น
โอ้ บีบมะนาวก่อนเนาะ บีบมะนาวต้องบีบสูงๆเพราะงั้นผิวมันจะโดน
มันจะขม
มันจะขม
เนี่ยฝั่งนี้เหลืองๆอ่ะ
ไหนเนี่ยที่เองซื้อมา
นั่นเลย
น้ำเยอะนะเว้ย เองเติมเอาใหม่ มันใช้ได้
อืม
เราเคยกิน
เหนียว โอ้โหมันสวยมากเลยนะเนี่ย
มาลงมา เรียบร้อย
ยาไม่ต้องเคี้ยว เบียร์ด้วยเนาะพี่
แก้วแกดิ
โอ้ยข้ารู้เลยเด้
เจ้าแก้วลองแกงก่อนเลย
เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราจะทำเงินฝรั่ง ตายเลยเดี๋ยว
กะปิ
เดี๋ยวคนก่อน
เจ้าน้อง
คนก่อนเอา
โง่เตี้ยกันเจ้าหิวนี่ก็ทำจีบ
เดี๋ยวลองน้ำหมดด้วยเอ้า ตาย โอ้
ขอเสียงหน่อย
อร่อย
ขอเสียงหน่อย
ลุงแล้วไอ้นี่ล่ะ
ด้วยเลยเนี่ย
ลุง
ฮะ
ไปปังข้าวปังเนี่ยถ่ายได้ไหม
ทำไม
ถ่ายได้ไหมล่ะถ่ายเข้าไหม
ใช้ได้แต่คน้ไทยมันที่
โอ
เดี๋ยวผมจะเผาแล้วให้ลุงมาถ่าย
อืม
มาลุงมาร้อนๆ
No บอกเลยว่าเรื่องกินลุงไม่เท่าไร
ต้มมะเฟือย
อืม
แต่เรื่องเบียร์นี่5-6 ลังไม่เหลือ นู่นโคบัวนู่น ดูแต่เกวียนคนเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จนะ ฝ่ายนี้จรอกก็จรอกโอ้มีจ้าเรา ลูกก็เรื่องเนี้ยเธอรุ่นมันโมกจะได้ปีหน่อยอยู่ปนกจุก แล้วก็ถึงเดือนอะไรหรอกเขาถึงเอาลงมาทุบ โอ้
แต่ก่อนนี้น้ำแบบนั้นก็ไม่กรอบด้วยข้าว
กรอบโลก
มันมีฮักคอรวมหรอก
แต่ว่ามันมามีไอ้ตัว ข้างล่างประมาณสูงประมาณเมตรหนึ่งในเจียวมันชื้นใช่ไหมมันทุบ ข้างล่างน่ะ
เปื่อยเละเลย
ว้าว ว้าว
เออเรียกเด้งไปนี่มั้ง คนละ
ไอตอนพูดว่าตะเกียวไม่ตะเกียวสูงไล่
ก็จะช้าเลย